ก็จะเป็นแอ๊คเนาะผิงผิงอลิศโก๊ะตุลย์ไปทางลูกชายคนเล็กครับลีโอ
ค่ะ ค่ะ
บางคนถามว่าเฮ้ยลูกทุ่งเกี่ยวอะไร
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้มอง ทุกคนว่าเป็นลูกทุ่งหรือลูกกรุงอ่ะผมมองว่าเฮ้ย ผมเคยจับตาดูเด็กเหล่านี้ ตั้งแต่วันที่เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาตามตามความฝันเขาล่าความฝันเขาตั้งแต่เด็กๆเลยลีโอเห็นตั้งแต่ตัวเท่านี้ครับ
อุ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ยืนหรือว่านอนแล้วครับนอนได้
อันนี้จะนอนอยู่เดี๋ยวนะคะ อ่ะ
ถ้าถ้าถ้าจะนอนครับถ้านอน
ถ้าจะนอน
อ๋อ
เห็นตั้งแต่เด็กๆเราเราเห็นแววตาแล้ว
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่า จริงๆผมเป็นคนชอบลูกทุ่งตั้งแต่เด็กๆลูกทุ่งคือลูกทุ่งแผ่นเสียงนะครับในยุคนั้นเพราะว่าพ่อเป็นครูสอนนักร้องลูกทุ่งในสมัยนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยลูกทุ่งเราเริ่มจะหายไปแล้วก็เริ่มเริ่มมีศิลปินลูกทุ่งอ่ะหลายๆคนมาฝากว่าหนึ่งเอ้ย ลูกกรุงเขากลับมาแล้ว บอกอาฝากลูกทุ่งหน่อยให้กลับมาหน่อยบอกผมรอเวลานั้นมานานมากผมรอหาเพชรเม็ดงามอันนั้นนะ มันหายากมากครับส่วนใหญ่เวลาเจอนักร้องนักร้องเก่งเยอะแยะมากครับในประเทศเราแต่ที่ร้องแล้วรู้สึก
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าเวลาทำอะไรแล้วทำแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้องจากความรู้สึกไม่ได้ร้องจากการก๊อปปี้ถ้าร้องจากการก๊อปปี้เยอะครับอย่างเนี้ยร้องมันเพราะหมดเลย จนวันหนึ่งมาเจอ ลีโอ ไม่ไม่ได้
พี่หนึ่งเห็นเห็นอะไรในเพชรเม็ดงามเม็ดนี้คะ
ใช่ คือคือวันวันนั้นวันที่ประกวดเราก็เห็นนะเฮ้ยไอเด็กคนนี้เข้าท่าแฮะหน้ามันตายดิ
ค่ะ อืม
มันไม่ยิ้มผมพยายามแซวว่าลีโอมีความสุขมาวะ มีความสุขกับการที่เข้ามาถึงรอบนี้ไหมมีความสุขกับป้า แล้วมันก็หน้านิ่งอ่ะ ชนะใครมันก็นั่งหน้านิ่งเฮ้ย หน้าอกลูกสิ่งแรกเลยลูกไม่ต้องเปลี่ยนเสียงลูกเปลี่ยนหน้าก่อน เอาหน้ายิ้มมาก่อนเอาหน้ายิ้มมาก่อน
นี่ไงอันนี้ได้ไหมคะอ่าอันนี้มีความสุขเลย
อ่านี่ยิ้มแล้วอ่า แล้วพอวันหนึ่งมาเจอเขาร้องเพลงหนึ่งเพลงนั้นผมจะไม่บอกผมจะให้เขาร้องบนคอนเสิร์ตนะครับเจอเพลงนั้นเพลงเดียวผมน้ำตาแตกบอก
อืม
เฮ้ยตั้งแต่ฟังนักร้องร้องเพลงนี้มา ไอเด็กคนนี้มัน ที่สุดแล้ว จนกรรมการทุกคนร้องไห้หมดเลย ไม่ได้ร้องไห้เพราะคิดถึงนักร้องคนนั้น
ค่ะ
ร้องไห้เพราะว่าเฮ้ยเราเจอแล้ว เราเจอเพชรเม็ดงามของลูกทุ่งนะ ทำยังไงดีมีวันนั้นวันนั้นถึงไม่บอกกับลูกว่า ลูกเอ้ยทุกอย่างมันมีวันและเวลาของมันลูกแค่รอเวลา แล้ววันนั้นมันจะมาถึงวันนี้เขามาถึงแล้วอ่ะ
นี่ นี่เป็นเหตุผลใช่ไหมคะที่พี่หนึ่งบอกว่าวันนี้น้องลีโอไม่ได้ร้องก็คืออยากให้รอฟังในคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะลูกกรุงเราเราเห็นบ่อยแล้วบางทีในในรายการเราจะเห็นว่าเฮ้ยแต่ละคนทำไมถึงได้มันก็สมควรได้จริงๆเพราะแต่ละคนโอ้โหเสียงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยสังเกตสี่คน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วิธีการร้องไม่เหมือนกัน